สวัสดีจ้าพี่น้องฟังไปทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณยายโดนัท story นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ตี 5:30แล้วจ้ะ กำลังออกไปทำงานเนาะจ้ะเนาะ หิมะก็กำลังลงมื้อนี้สิลงหลายพร้อมข่าวว่า มันจะ ต้องรถ เมื่อคืนก็ลงหนักแล้ว มื้อนี้ก็สิลงอีกเมิดมื้อจ้ะพี่น้อง เฮ้ย หนาว หนาวปานใดก็ต้องทนนะจ๊ะ แถมยังลมอีกต่างหาก จักยามใดสิหยุดตก ย่างผ่าหิมะนี่เมื่อยๆเลยพี่น้อง เฮ็ดให้เมื่อยขา โอ้ย เปียกหมดละ ใส่ถุงมือก่อน บ่ไหวพี่น้องหนาวแฮง กางร่มพร้อม เพราะถ้าบ่กางร่มกัน เปียกนะจ๊ะ หิมะตกใส่ถือ หลายๆก็เปียก เฮ็ดให้หนาวขึ้นกว่าเก่า นี่เขาบ่ทันได้มาเกตออกจ้ะ ถนนเขาลกเมื่อคืนนี่ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะจ๊ะเนาะ รถเกตบ่ทันได้มาเกตออก ก็สิเต็มอยู่จั่งซี้ ย่างยากจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะกำลังลง โปวดโพ ผู้ใดว่าอยู่เมืองนอกสำบาย บอกให้เลยว่าลำบากกว่าอยู่เมืองไทยเป็น 10 เท่าพี่น้องเอ้ย คุณยายบ่ไหวแล้วจ้ะ เมื่อย เมื่อยย่างลุยหิมะ เวลาหิมะลงก็ขาวงามจ้ะพี่น้อง แต่หนาว หนาวแฮงแล้วก็ ไปไสมาไสก็ลำบากจ้ะ เวลาเดินออกไปข้างนอก ถ้าอยู่แต่ในบ้านก็โอเค แต่ว่าคนเฮาต้องไปหาทำมาหากินเนาะจ้ะ ต้องออกจากบ้าน อยู่แต่ในบ้านก็อดตายแล้วพี่น้อง ต้องรถจ้ะ ภาพสั้นภาพเคลื่อนไหวก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ถึงที่ใส่ถุงมือก็หนาวเย็นคือเก่า แต่หนาวเย็นแห้งๆถุงมือก็ ซอยบ่ได้หลายเนาะจ้ะเนาะก็ซอยได้แน่ ใครก็บ่ใส่จังหน่อย คลิปนี้อาจจะได้ยินเสียงเศร้าหลายด้วยจ้ะนะ เพราะว่าเดินลุยหิมะตลอดทาง เมื่อยแห้ง สถานีรถไฟ ปกคลุมไปด้วยหิมะ นี่จ้ะ ลังลงหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆ เบิ่งฮอยคนย่าง โอ้ย หม่องนี้ก็สิมืดได้จักหน่อยแล้วจ้ะ พู้นข้างหน้ามีไฟ ปวดขาอย่างแฮงเลย ย่างผ่าหิมะเนี่ย จ้า สำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวนอนขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ ลืมนะจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเนาะจ้ะเนาะ เมื่อย บ่ไหวแล้วพี่น้อง มือก็เย็นแฮง แล้วคลิปนี้สวัสดีจ้า มาฮอดหม่องเฮ็ดงานแล้วจ้ะ นี่โรงเรียนที่ยายเฮ็ดงาน